ฮายสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่กับแป้งติดตลกหรือว่าแป้งป๊อแป้งปวกเปียกนะคะ ที่อีนางโฟมมอน เพื่อนสาวชาวโคราชนะคนนี้นี่นี่นี่คนนี้มันเรียกเอาไว้ แป้งมีงานต่อนะคะ ที่ร้านโฮสิบเก้าในช่วงค่ำโดยเพื่อนสาวโฟมมอนเนี่ยจัดหามาให้นะคะ เสร็จจากเซ็นทรัลเนี่ยแล้วจะตามไป เอ๊ะ จริงหรือเปล่า งานหรืออะไร งานจริงหรืองานปลอม งานแกงหรืองานตามผู้ต้องไปดูกัน แป้งก็เลยจะใช้ชื่อตอนนี้ว่า เป็นเพื่อนแป้งจะแรงกว่าแป้งได้ยังไง ไปดู รถติดมากนะคะ กำลังไปค่ะ กำลังไปนะอีเพื่อน แป้งกับมอนเนี่ยจะเรียกกันว่าอีเพี้ยนนะคะ เพื่อนมาแหละ เออว่าไงเพื่อนอะไรเงี้ย แต่เราแบบ เราเป็นสายอีสานไง เราก็เป็นแบบ เออวันเด็กอีเพี้ยนอย่างเงี้ย เออนึกออกมา ก็จะมีความบ้า มีความคลั่ง ความใดๆที่ตรงกันอยู่ เช่น เวลาคิดงานก็จะคิดแบบอะไรคล้ายๆกัน บ้าๆเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ แป้ง สวยกว่าเยอะ
Dance dance กันหน่อยไหมคะ พร้อมเต้นหรือยังคะ พร้อมเต้นหรือยังคะ
นี่นะคะ เราถึงจุดที่เพื่อนม่อนเราทำงานแล้วนะคะ เล็กๆค่ะ แต่เรายังไม่บอกมันนะคะ ว่าเราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็ entertain อยู่ข้างเวทีนะคะ ตอนนี้เราก็มีศิลปินอยู่บนเวที แต่เราแอบถ่ายนางไปเรื่อยๆ โอเคไหม
จะโตแค่ไหนคงมีงอแง ไม่มีใครแต่ว่าฉันอย่างที่ฉัน
มาเจอนางแล้วค่ะ คนอื่นเขายืนนิ่งๆหมดดูมันดีดอยู่คนเดียว บอกแล้ว นิยามของโฟมอนคือ อีดีด ตอนนี้ค่ะเรามาเจอคนแรกนะคะ ชื่อว่าน้องแบงค์นะคะเป็นพิธีกรที่เคยร่วมงานกับนางโฟมมอนค่ะ คนนี้ก็ถือว่าสนิทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไปถามนางดีกว่าว่า นิยามของโฟมมอนเนี่ย น้องแบงค์จะคิดเหมือนเราเปล่าน้องแบงค์
ครับผม
นี่น้องแบงค์ทักทายกันสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครั บ
วันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องแบงค์นิดนึงเกี่ยวกับนิยามนางโฟมมอนเพราะฉะนั้น
ได้เลยครับ ได้ได้ได้
ให้สัมภาษณ์พี่แป้งนิดนึงนะจ๊ะ
ชีเนี่ยนะเป็นคนที่มี energy สูงมากคือทุกครั้งที่เจอเนี่ยได้รับพลังบวกกลับไปตลอดเลย หรือว่าทุกครั้งในเวลาที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันเนี่ยนะครับก็ได้รับพลังดีๆกลับมาตลอดเลยเขาถึงมีงานแน่นเยอะมากๆเลยจริง
แปลว่างานเนี่ยงานจริง
ๆงานจริงไม่ใช่งานผู้ชายนะก็ยินดีมากๆเลยที่ได้รู้จักพี่โฟมอนแล้วก็อนาคตเนี่ยจริงๆตอนนี้เดี๋ยวอนาคตจะมีไปร่วมงานด้วยกันด้วย
อ่า
คอยติดตามแบงค์กับพี่โฟมอนด้วย
น้องแบงค์คนนี้นะคะ ให้นิยามกับม่อนเนี่ยเป็นเชิงบวกมาก
ใช่
ซึ่งแป้งรู้สึกว่าแป้งไม่โอเค
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะแป้งรู้สึกว่านางมันบ้านางมันคลั่งนางมันเป็นผู้หญิงสติไม่ดี เราต้องไปสืบต่อว่ามีใครที่คิดเหมือนเราบ้าง ตอนนี้ขอบคุณน้องแบงค์นะจ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวไปกินกาแฟด้วยกันต่อจ้า
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ อีกคนหนึ่งค่ะคนขาน้องอีฟนะคะร่วมงานกับโฟมอนประจำค่ะ คนนี้นางแรงแป้งเชื่อว่านิยามของโฟมอนคงไม่แตกต่างจากที่แป้งคิด เดี๋ยวไปดูกันแอบถ่ายนางช่วงนางเผลออ่ะ อีฟเผลออีฟเผลอ อีฟเผลอเผลอ เออ ถ่ายแบบเผลอเผลอว่ะเผลอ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 ยังไงยังไงทางยาวๆอย่างนี้ต้องยังไงแคทวอล์กใส่กูเลยจ้าบอกเผลอเผลอ เออเดี๋ยวไปถามนางจ้า
หนูกลับก่อนนะคะ
อ่า อีฟของเรา
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องอีฟสี่ค่ะ มีใครที่ไหนเขาเปิดตัวตัวเองพูด
ฉันก็ไม่เข้าใจเอฟ
อ่ะ
อ่ะ
มาได้ข่าวว่าจะมาเมามอยแม่
แอบ ใช่แอบมาเซอร์ไพรส์
ขออนุญาตเรียกว่าคุณแม่ คุณแม่โฟมอน
เออ
เดี๋ยวมองก่อนนางอยู่ไหน
เออ
อ่าได้ทางปลอดโปร่งว่ามาเลยค่ะ
ฉันได้ข่าวว่านางงานปังมาก งานปังแบบปังปุริเย่ก็เลยแอบมาดู
งานปังก็เรื่องจริง
เออ
อีกเรื่องก็เรื่องจริง อุ๊ยอุ๊ยเรื่องอะไรนะ
เรื่องผู้เรื่องผู้
เรื่องผู้ นับก่อนนะ ไม่ได้นับงานนะ นับผู้ หยอก
อะไรเหตุผลอะไรทำไมนางถึงปังทำไมถึงแรงได้ขนาดนี้
นิยามของนางให้สามคำเลยเชฟปะปะ
เชฟนางดีเหรอเนี่ย
เชฟเออไม่เชฟไม่ได้ดี เต้นดี
<laughs>
หน้าเหมือนพี่หายมากเลยค่ะ
สายใจเท้าความนิดนึงให้เรารู้จักเนี่ยนะ
ถ้าพูดไปขอทิชชู่เดี๋ยวน้ำตาไหล
ก็มาโอ้ซึ้งมากเป็นเรื่องราวดราม่า
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ค่ะ โดนแม่หยิกมา พูดดีๆ น้ำตาไหล
ขายของก่อนขายของขายของก่อนขายของก่อน
ๆอ่ะขายของนิดนึง เอาอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก
เนี่ยช่วงนี้นางก็แวะขายของอ่ะเมาต่อ
แวะอ่ะมาต่อ
ที่ร่วมกันงาน
ตอนยังไม่รู้จักก็ชอบนางแล้วนะ ด้วยความที่เวลานางทำงานต้องออกมาดู
หรอเนี่ย
ขนาดเหนื่อยบนส้นสูงแล้วยังวิ่งออกมาดูนางในนางโตนางเล็ก คือไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
คือนาง entertain ว่างั้นเถอะ
อืมหน้าแปลก
นะ <laughs>
แห่ หยอกวีรกรรมเด็ดๆอ่าเรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันดีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อืมแม่ไม่กินนะ แม่ไม่อยาก
ไม่ดื่มไม่
ลืม
drink ไม่ดีเออ
ไม่ดื่มไม่กินไม่ดื่มใดๆ แม่จะนั่งนิ่งผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง เออแอลหมดไปสองขวดแล้วจ้ะแม่ถือ ไม่พอรีบกลับใจหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ทำงานเช้า
เออ อ่าฮะ
อีกอันหนึงก็อยากกินด้วยความนั้นนางก็ถือทั้งแก้ว และถือทั้งขวดเดินออกจากร้านไปเลยจ้า เอาของเขากลับบ้าน
ขโมย
เออขโมยหนึ่ง
อีนางนี่เขาขี้ขโมยยืนหนึ่งคนที่สองแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จทำไมไม่มีใครรู้สึกเหมือนที่ฉันรู้สึกเนี่ยนะฉันไปดูอีกคนนึงดีกว่า นางคนนี้นางเป็นผู้หญิงที่ดูเรียบร้อยฉันเชื่อว่านางจะต้องพูดความจริงนางจะไม่แกล้งนางจะไม่ตอหลงตอแหลแน่ๆไปดู ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะน้องแนนนี่
แนนค่ะ
น้องแนนสวัสดีค่ะพี่แป้งนะคะอยากรู้ว่านางแบบแอบพ่วงคู่หรือว่าแอบพ่วงใครมางานหรือเปล่าทำไมทำไมถึงนัดพี่แป้งช้าหรือเปล่าวะถ้างั้นขอให้แนนนี่นะแฉนางให้ฟังหน่อยแล้วกันเนาะ
อุ๊ยไม่มีอะไรจะแฉหรอกเพราะว่าแม่แกเนี่ยน่ารักมาก
เดี๋ยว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 ทุกคน ไออีฟว่าหน้าปลอมแล้ว acting แล้ว มาแนนนี่ปลอมยิ่งกว่า
แม่โฟมอนเนี่ยถ้าพูดถึงแม่โฟมอนเนี่ยอันดับแรกนี่ความฮาเวลาเมาส์เวลาโฟนเวลาโฟนเอาเวลาโฟนก่อน
เออ เออ
อุ้ยแบบเลิศมากไม่มีใครเหมือน
เออ
จังหวะจะโทนนี่มาหมด
เออ
ไม่รู้จะเอาแบบสงสัยแบบเป็นลูกหลานสุนทรภู่อ่ะ
เฮ้ย กลอนเหรอ
แต่แบบคล้องจองสุด โอ
<laughs>
้
แต่พี่แป้งมีความรู้สึกว่านางดีดนางรั่วนี่ก็ก็จริงใช่ไหม
มันจริงเป็นอยู่แล้ว
alert พอมีงานปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลย
มีอะไร โอ
เออ้รถแล้วเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ย
ค่ะ
นางมีวีรกรรมอะไรแสบๆที่อยากเมาส์นางไหม
ไม่มีนะแกน่ารักค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ไม่จริงอ่ะ ปลอมอันนี้สมมติว่ามีอันนี้มีกล้องใช่ไหมสมมติไม่มีกล้อง
จริง แม่ก็น่ารักค่ะ
โอ๊ยปลอม
นิยามของผู้หญิงที่ชื่อโฟมอนนะคะ
ค่ะ
จะเป็นอะไรไปไม่ได้
ค่ะ
นอกจาก
จาก
ทุเรียนค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องเป็นทุเรียนนะคะ เพราะว่ามันแซ่บมากมันอร่อยแล้วก็มีหนามที่สำคัญนะคะถ้านึกถึงเขาเนี่ยโอ้โห
เออ จ้ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเสียงมา
เสียงนางเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะคะ
แล้วก็คืออยู่กับเขาก็คือจะมีความสุขสนุกนะคะ
ใช่
คงไม่ได้นอนนะคะหัวเราะทั้งคืนทั้ง
อ้าว
เมาเมาทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมคะ
วัน ไม่รู้ว่าเมาตัวไหนมานะจ๊ะ
เจอตัวไหนมา
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็พูดถึงว่าผู้หญิงคนนี้ครับ เขาบริการด้วยหัวใจ วันนี้ถ้าเกิดคุณให้ใจเขา เขาให้ใจคุณร้อยเท่าพันทวีครับ
นะครับ ก็
ค่ะ
ถ้า ถ้าก่อนเริ่มอะ
อ่า
จะง่วงอยู่ข้างหลัง
อ่า <laughs>
ไม่ ไม่ ยังไม่ค่อยมี เหมือนมันแบบยังไม่ตื่นไม่ตื่น
ไม่มีแรงเออ
สติไม่มา อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบจะขึ้นงานแล้วแบบ จะเปลี่ยน อะเลิร์ต ทันที แล้วจะคอยเฮฮาสนุกสนาน เงี้ยนะครับ
คนแบบนี้เหมือนไบโพล่าไหมพี่
เอ่อ จะว่าไม่เหมือน ก็เหมือนนะครับ <laughs>
<laughs> คำไหนที่นิยามพิธีกรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อ พิธีกรอย่างนางเหรอครับ ก็ ว่าไม่มีใครเหมือนครับ มีคนเดียวในโลกเลยครับ
เอ้ย
จริง ๆจริง ๆ
โอเค
ใคร ใครแทนไม่ได้ ใครแทนไม่ได้ เลียนแบบไม่ได้ด้วยครับ
ความรู้สึกตอนแรกที่เจอพี่โฟมนะคะ ผู้หญิงอะไรทำไมกระตือรือร้นขนาดนี้ทำไมถึงต้องต้องบอกว่าเจอทีไรสดใสทุกครั้งค่ะ แล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะมีแต่รอยยิ้มให้กันและกันมาตลอดพร้อมกำลังใจที่ดีตลอดเลย แล้วก็เสมอมาค่ะ นี่แหละค่ะพี่โฟมที่น่ารักของเรา
อ่ะพออยู่ต่อหน้ากันแล้วเมาแม่โฟมอนเส
อ่ะใครเมาส์ฉัน
แม่เป็นคนดี
ใครเมาส์ฉัน ฮะ
เมา
แกเป็นคนเฮฮามาก
ใช่ ร่าเริงแจ่มใส
สนุกสนานชะเบอชะเบอ
คนรักใส่หมวกอย่างงี้
โอ้
Good culture ค่ะ เข้าใจไหมคะ ก็คือคุณแม่เป็นคนดีมากเลยค่ะ คุณแม่เป็นคนน่ารักค่ะ
เป
อ่ะเดี๋ยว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 
อะไรคะอะไรคะ
เอ้าคุณแม่อยู่ตรงนี้
อันนี้
หนูพูดแต่เรื่องดีๆของคุณแม่เลยค่ะ
เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริง
ไม่ได้เมาอะไร ไม่ได้เมาอะไรเลย แม่ก็ดีไปว่าตามดีอะเนาะ
อ๋อ
เอ๊ะ
อยากอยาก
เอาจริงๆทำมาจากไหนเนี่ย
มันจะอ่อนนุช
อะไรนะ
อ่อนนุช
ออนนุช
คนประเทศไหนเขาเรียกกันอย่างนี้เนี่ย
อ่อนนุชกับพี่
โอ้มา
อ่อนนุชกับพี่
มาธุระที่นี่หรอหรืออะไร
มาเจอเจโฟมอนแบบโดยเฉพาะเลย
ตั้งใจมาเจอเจ้เลยเหรอ
มาเลยเฉพาะเลย
เธอแรงมาก
เอาว่ารักไง
โอ้ยร้ายกาจ
ว่าไงครับคุณผู้ชม น้องฉันน่ารักปะล่ะ
เห็นมันมันเหลิงไปรักมันมาก
อ๋อ
โหคุณผู้ชมขออนุญาตที เดี๋ยวไปเจอกันคืนนี้นะคะปาร์ตี้ประกวดร้องเพลง Single Season วัน โอ ไนน์ เจอกันอ่ะไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าดีเรา ยืนถ่ายเลยเนี่ยไปดิเฮ้ยไป เออ ไปดิ
ช้อนรูจมูกช้อนรูจมูก
อ่า
ถ้าพูดถึงโฟมอน คุณจะต้องคิดถึงคำว่าซาบ้าเดือดโอ้ย
บ้าบออะไรบ้าบ้าเหนือเนี่ย
ซาบาเดือด
จะจิ้มแรปไทยกูได้ฟังได้ยังไงจะไม่คนเสียใจนะบอกให้
ซาบาเดือดซาบาเดือดซาบาเดือดเฮ้ย
เมืองไทยวุ่นวายทุกวันหันหน้าคุยกันไม่คุยกันหน่อยก็ไม่ได้ไอ้สัตว์
ซาบาเดือดซาบาเดือดเฮ้ย
สงสัยต้องคุกกัน
ฉันจะกลับบ้านแล้วตามติดชีวิตมันเออก็สมควรจริงๆแหละมันปังจริง
ไอ้เหี้ย ไปเราไปสนุกกันต่อ เนี่ยแหละชีวิตของโปมอนวิ่งงานสองงานสบาย
เพลงมาซาเบะ
เฮ้ยดูลีลา สัมผัสที่หัวหน้า
พวกที่หาผัวไม่ได้คือพวกหน้าเน่า ผู้หญิงแรดคือผู้หญิงมั่น เต็มที่กับชีวิตคนเราเกิดหนเดียวตายหน
จะปีใหม่แล้วเนาะก็
อืม
ให้แม่เนี่ยรักษาสุขภาพเยอะๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
แม่แบบเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองแล้วในการกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แกเนี่ยดูแลต่อไปเพราะว่าหนึ่งสุขภาพเนี่ยมาก่อนเสมอเพราะแม่ทำงานหนักเนาะก็อยากจะให้แบบว่าดูแลตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า โอเคขอบคุณน้องแนนนี่มากเลยนะคะ
อวยพรนะคะ ขอให้คุณแม่โฟมอนนะคะสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าอะไรหายากแล้วเนาะก็แบบเต้นเบาๆเชฟปะปะอย่างเงี้ยเบาๆหน่อยเพราะใส่ energy
เชียงกงเชียงกงไม่ขายเนอะรุ่นนี้
ไม่ขายแล้ว ไม่ขายแล้วเด้อไม่มีแล้วเด้อ
<chuckles> อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปังปุริอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะแล้วก็ปังปังเฮงๆเพราะว่า ชายรักอยู่แล้วอะ ไม่ได้อิจฉาเลย
อ่า
อ่าปีใหม่แล้วก็ขอให้อ่าหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยเห็นช่วงนี้แบบทำงานบ่อยแบบ ตื่นมาเจอกันตอนเช้านี่รู้สึกว่านางยังไม่ตื่นยังไงก็พักผ่อนบ้างดูแลสุขภาพนะคร
อ่า คัรับขอบคุณค่ะ
บ ครับบ๊ายบาย
ก็อยากจะอวยพรนะครับให้พี่โฟมอนเนี่ยนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ มีงานเยอะก็จริงแน่นก็จริงนะครับ แต่ก็อยากให้รักสุขรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่รู้จักครับบ๊ายบาย
จะสิ้นปีแล้วเธอมีอะไรอวยพรน้องๆบ้างอ่ะว่าไป
เอางี้ไม่ต้องอวยพรเอามาคนละพัน
อ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง แค่นั้นเลยจบเลย
เออทีมงานคะขอโบชัวร์ด้วยค่ะแจกนะคะแจกอยากได้เป็น
เอ้ย เอะอะฝากเงินตลอดเลย
โอเค
อยากฝากเงิน
อวยพรน้องๆหรืออวยพร
ขอให้ปังๆให้ปังปุริเย่ให้เป้ปุริยังนะคะ
เออ
ขอให้มีชีวิตดีๆขอให้มั่งมีสุขีสุขขัง
สา
สาธุ
ธุ
ขอให้สุดพลังขอให้ปังปุริเย่
สาธุ
พอแล้ว
อ่ะ
<chuckles>